อันนี้เป็นไผ่ซางนวลเนาะที่เราเอามาตกแต่งในทำที่สปาเนี่ยครับ ที่เขามาจะมีแบบกันมอดกับไม่กันมอดเนาะอันนี้รีดเนาะเราแช่กันมอดเสร็จแล้วอย่างเงี้ยอันนี้สูงยาวหกเมตรนะครับเนี่ยความสูงนะหกเมตรเพื่อบังสายตาข้างๆมันจะเป็นตึกเป็นตึกเนาะเป็นตึกเพื่อบังมาอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับผม ไผ่ซางนวลนี่เราใส่ทั้งลำก็สวยดีนะทำเป็นรั้วได้ทำเป็นกำแพงได้ได้หมดอะครับผมถ้าอยู่ในร่มเนี่ยอาจจะอยู่ใช้งานได้นานเนาะ ถ้าเราอยู่แบบกลางแจ้งเนี้ยจะจะจะเอาเราเราค่อยขยันเปลี่ยนเอาก็ได้ครับสองปีสามปีสวยๆนะ อันนี้เราจะเป็นข้างในเป็นจะเป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็เอาไผ่ตัวนี้มาเนาะ <coughs> เอาแปะแล้วแต่ให้ให้ดีก็ใส่สแลมนิดหนึ่งเนี่ย นี่ก็มาส่งให้กับพี่ๆอันนี้ไอ้ ตัวนี้แบบที่เขาแบบแบบใช้งบประหยัดหน่อยก็ไม่ต้องแช่น้ำยาก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าสองปีสามปีก็ค่อยมาเปลี่ยนเอาอย่างเงี้ยลำไหนไม่สวยแล้วก็แกะเปลี่ยนได้คือใช้น็อตยิงเอาครับผมใช้น็อตตะปูเกลียวยิงเข้าเข้าหาเหล็กเลยอย่างเงี้ยนะการติดตั้งก็จะง่ายใช้แรงงานแค่คนสองคนวันหนึ่งก็หนึ่งกับแผงเนี่ยก็ยิงยิงยิงได้นานนะ หนึ่งกับแผงข้างในเนี่ยใช้เวลาทำทำงานแค่ สองสามวัน จบงานละอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยเนาะ แผงทั้งหมดเนี่ยนะครับที่รวมที่เราติดตั้งนะ เอาเหล็กมาเชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วก็ติดตั้งมาเป็นกำแพงมันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งอยู่ที่คนชอบอะเนาะบางท่านก็อยากจะแช่น้ำยาราคาต้นทุนก็จะแพงไปประมาณสักสามเท่านะครับผมสามเท่าของราคาเนี่ยเนาะอันนี้เป็นไม้ไผ่ที่แช่น้ำยาแล้วจะมีทั้งไผ่ลวกไผ่เลี้ยงไผ่ซางเนี้ยทำได้หมดนะครับผมถ้าเราจะแช่น้ำยา